ธรรมชาติธุรกิจนะคะที่ดิไอคอน ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการขาย2ประเภท คือขายปลีกและขายส่ง การขายปลีกก็คือคุณขายคนเดียว ทำคนเดียว ได้กำไรต่อชิ้นคนเดียว แต่การขายส่งนะคะ คือการขยายทีมงาน คุณจะต้องมีทีมงานช่วยขาย การมีทีมงานช่วยขายทำงานกับคนหลายๆคนนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องอยู่บนเส้นทางให้นานพอนะคะ แนะนำให้เขาทำ นำให้เขาดู อยู่ในเส้นทาง เป็นให้เขาสัมผัส คุณต้องสำเร็จให้เขาดูก่อน และเขาจะสำเร็จตามคุณค่ะ ข้อที่2นะคะ ช่วงแรกของการทำธุรกิจเนี่ย จะบอกว่าจัดได้เลยว่าโคตรยาก เหมือนคุณกำลังเดินอยู่ในน้ำทะเลเดินขึ้นฝั่งอย่างนั้นนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีแรงต้านจากน้ำ มันทำให้เราเดินยาก แต่ช่วงท้ายของการเดินนะคะ ก็เหมือนเราใกล้ขึ้นฝั่งแล้ว แรงต้านมันจะน้อย ช่วงแรกนะคะ ทำด้วยความไม่รู้ ยิ่งอยู่ยิ่งรู้ ยิ่งอยู่ยิ่งง่าย ถ้าเราอยู่กับมันได้นานพอ ยังไงเราก็สำเร็จ ข้อ3นะคะ ถ้าคุณทำเยอะนะคะ คุณจะเจอคำปฏิเสธเยอะ เจอคนที่ล้มเลิกจากธุรกิจนี้เยอะ เจอปัญหาเยอะ เพราะฉะนั้นคุณหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ค่ะ ข้อที่4นะคะ กฎค่าเฉลี่ย จะได้ยินบ่อยๆนะคะว่า100คนรู้ 10 คนทำ 1 คนสำเร็จ คนรู้จักธุรกิจของคุณ 100 คน จะมีเพียงแค่ 10 คนที่ลงมือทำ และจะมีแค่ 1 คนที่ประสบความสำเร็จ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือคุณเนี่ยเข้ามาในธุรกิจเนี้ยไม่รู้หรอกว่านานแค่ไหน แต่คุณอย่าเอาประสบการณ์ของคุณไปเทียบกับคนที่อยู่มานานกว่า ยิ่งเขาอยู่นานกว่า เขาทำมากกว่า ผลลัพธ์เขาก็ยิ่งมากกว่า แต่ธรรมชาติของธุรกิจนี้นะคะ สำเร็จก่อนไม่ใช่สำเร็จกว่า เราสามารถแซงกันได้ค่ะ วันนี้โค้ชรุ้งไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย